สวัสดีค่ะ ก็วันนี้นะคะมดมาอัปเดตสกินแคร์ที่ใช้ช่วงนี้นะคะ ที่เป็นประจำคือมีคนมามีเพื่อนๆมาถามค่ะว่ามีการเปลี่ยนสกินแคร์หรือเปล่า ก็เปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนเปลี่ยนหลายตัวเลยนะคะ เริ่มแรกนะคะ โลชั่นเช็ดผิว อันนี้เป็นของ Bioderma Sensibio นะคะ ก็ไม่มีขายในไทย มดซื้อจากฮ่องกงนะคะ ก็เท อันนี้หลังจากล้างหน้าแล้วนะคะ เทให้ชุ่มทั่วสำลีแล้วก็เช็ดค่ะ ก็เช็ดเบาๆนะ มันจะชุ่มๆ เย็นๆ แล้วก็ไม่มีกลิ่นอะไรแบบใดๆนะคะ มดเทชุ่มมากส่วนใหญ่มันก็จะมาแบบ กดซับที่ผิวแบบนี้ด้วยนะ พอที่เหลือนะคะ ก็เช็ดคอลงมา โอเค พอตัวนี้เสร็จนะคะ จะเป็น เอช เค ทู นะ ตัวนี้คือ Cellumination Mask in Lotion นะคะ ใช้สำลีเหมือนกัน เทเข้าไป ก็เยอะได้ค่ะ ตามชอบแล้วก็เช็ดเข้าไปเหมือนกัน แบบนี้ สังเกตนะคะ มดจะเช็ดตั้งแต่ลองที่ว่าล้างหน้าตาม ตามแนวขนนะคะ มดก็เช็ดผิวตามแนวขนเหมือนกัน อืม แล้วก็เช็ดเบาๆ เหลือก็ลงมา มดรู้สึกว่า เออ หน้ามันใสขึ้นอะ โอเค พอตัวนี้เสร็จนะ เออ ก็เป็นตัวนี้ อันนี้จะหมดแล้วนะคะ เป็นตัว เอส เค ทู Facial Treatment Essence นะคะ เทให้ชุ่มเหมือนกัน อันนี้คือชุ่มแล้วตบ กดอะค่ะ มันไม่ต้องตบแรงๆก็ได้ กดให้มันฉ่ำลงไปที่ผิว ตรงไหนมีสิวนะ คือแปะมาร์กไว้อย่างนี้ได้เลยนะ ทิ้งไปได้เลย แต่ว่าอันนี้เดี๋ยวทำให้ดู ใต้ตาก็กดลงไปได้ ก็เช็ดคอเหมือนเดิมค่ะ เสร็จแล้วจะเป็นตัวนี้ Sulwhasoo นะคะ Face Care Activating Serum นะคะ อันนี้เนี่ยจริงๆคือต้องลงตอนที่ผิวชุ่มจะดีมากนะ ก็แตะใช้วิธีแตะค่ะ แตะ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  ตัวนี้จะเป็นตัวที่ลงก่อนเซรั่ม เซรั่มที่ใช้ Cellumination นะคะ Essence อันนี้ซื้อที่ Airport นะ เซต เซตทั้งเซตของ เอ เค ทู เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวจะเอามารวมให้ดูแล้วกันว่ามันคืออะไร คือก่อนหน้านี้มันจะใช้ มันจะใช้แยกค่ะ แต่ว่าตัวถ้าเป็นลายของตัวนี้นะคะ Cellumination เนี่ย ก็มดซื้อยกลายเลยทั้งที่ Airport เพราะว่า มดได้ ได้ลองใช้ก่อนหน้านี้มันเป็นตัวแบบเล็กๆ ใช้ดีอะค่ะ แล้วก็ก็เลยแบบเอาใช้ทั้งหมดเลย สังเกตว่ามดใช้วิธี แตะผิว แตะ ไม่ ไม่ ไม่ได้ลูบลูบลูบนี้นะ คือลงโดยการแตะ แตะ แตะนะคะ สุดท้ายเป็นตัวนี้ เอ เค ทู เหมือนกัน Cellumination Deep Surge นะ เอ่อ มันเป็น เนื้อมันเหมือนมันเจลค่ะ ใช้พายตัก ลงบนมือ ถูอะไรอย่างนี้แล้วก็กดลงไป อาจจะรู้สึกโอ้ยทำไมมันเยอะ เยอะมาก แต่จริงๆไม่เยอะมาก อันนี้คือช่วงเช้านะ ช่วง <laughs> กลางคืนมีเพิ่มกว่านี้อีกนะคะ ก็จะมีตัว นิมนะ N I M S ไม่ ไม่ ไม่ใช่นิมหรอก มันเป็น Nature in Motion นะคะ ตัวไหนอันเรียบร้อย แล้วก็สุดท้าย เป็น Bioderma นะคะ ตัวนี้เป็น <coughs> เอ้ย ขออภัย อันนี้เป็นสเปรย์นะคะ เอ่อ หลังจากที่ลองมาหลายยี่ห้อหลายแบรนด์ ตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่ดีมาก สเปรย์เนื้อละเอียดมาก แล้วก็ให้ความชุ่มชื้นดีมาก ตัวเป็น Sensibio เหมือนกัน ซื้อที่ฮ่องกงเหมือนกันนะคะ ก็ สเปรย์ให้ชุ่ม แค่นั้นเลย แล้วหลังจากนั้นก็ปล่อยค่ะ ให้มันแห้ง ให้มันซึมเอง แล้วก็ไปแต่งหน้าได้เลยค่ะ อ๋อ คือหลังจากนี้คือจะต้องเป็นการลงขั้นตอนของกันแดดนะ แล้วก็อะไรก็ว่าไป แต่นี่คือเป็นสกินแคร์ basic นะคะ ที่ใช้ เอ่อ มาช่วงนี้มาสักพัก สักพักใหญ่ๆเลยอะ อืม ก็คือทั้งหมดนี้ค่ะ มดว่าทั้งหมดเนี้ย ตอนเนี้ยทำให้ผิวเปลี่ยน เพราะว่าหมดนี้เลย เพราะว่าตอนนี้ใช้แค่นี้นะ แล้วก็ใต้ตาลืมหยิบมา ใต้ตา เอ่อ ตอนนี้หยิบ หยิบลองใช้ไปเรื่อยๆค่ะ ยัง ยังไม่ได้ fix ว่าตัวไหนนะคะ ก็ โอเค อัปเดตให้ดูแล้ว ถ้ายังไงมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเดี๋ยวมาอัปเดตใหม่ค่ะ